กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเมิดสุผู้สุคนเนาะบ่ว่าทางในหรือต่างประเทศ กันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวจ้ำม้ำอีกแล้วเนาะตอนนี้ก็ เคลียร์ฐานเนาะ สบายดีสาวหล้าใหญ่
โดยสบายดี
หากนมาเนาะ จักโมงก็
สี่โมง
ข้ามด่านลาวได้
อืม
สาวหล้าใหญ่ก็ได้ผักบัวแบงมาเนาะ จักหน่อยจึงสิปลูก
คือหาสิบพันก่อนแก่กัน
หึนี่
อืม
เราก็ปลูกบ่
แล้วปลูกใส่กระถาง
หลับโตโน่ขี่รถมาก็หลับ
จอดอันให้มันยาวอีกจนหอย
จอดเหล็กนี้ เพื่อเจ้าบ่ฮ้อนน่ะบ่
บ่นี่จอดแขวมันนี่มันจังบ่เกาะขีดกันเดียวออกมานำ
อืม เฮ็ดใหม่ดัดใหม่ ตอนนั้นเขาไว้กวาดขี้เหงื่อ พุ่นเนาะ หางผักบ่าวจ้ำม้ำ เฮ็ดเมื่อวานนี้
เกี่ยวยังในกับตัวในมันเนี่ยแหละ
อืม
เอาไปก็อยากล่มอยากแอ่นกันแล้ววะ มันเหมือนสิไปเอาของเขาแล้วก็มาเนาะ อยากได้ของหมูแล้วเอาแล้วก็มาดิ คือว่าให้เว้ากันจักหน่อย มันหมุนได้ฝามัน
เราบ่ได้เขี่ยมันไปนำเดะ มันก็หมุนมันห่มแล้วมันก็
หึ บ่
อันนั้น
เกี่ยวกันดอกมันอันนั้นของมันน้อยไม่น้อย แม่น้อยก็เป็นอะไรแล้ว ยามนี้มันอยากลมๆลง
นี่
เนาะ
เอาไป
อันโนมาแต่ไส
มาเจอเฮือนแม่ใหญ่
ลองเปิดคลิปให้พอดู
สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดคนน่ะ ชาวฝั่งเทศ โน่นน่ะเงียบโน่แล้ว
เลยยิ้มเลยเงยหน้าขึ้นมา
อืม
<laughs> หากระเดดออก มื้อนี้
จรวด ตำรวจตำรวจมือตำรวจ
แบบตึงจะขี่ไปเมื่อกี้นี่ เขาบ่ปั่น เขาบ่ปั่น บ่จักนำเขา
เอาไปก่อน
อืม มักเผ็ดข้อยก็หวานนะ เขาว่ามันไหม้เกือบหมดแล้วเดะนี่เนาะ
ถูกไปไป
ปลูกอัน ผักบัวแบงเนาะแล้วก็แม่นหยังก็จะเอามาน่ะ
อ่านพัดตู้
ในตู้ เบี้ยละพันเนาะ <coughs> เบี้ยผักอีตู่สิบพัน คันมันเลิกมันใหญ่คือสิไวเนาะเฮ้ย มันบ่ได้เอาแบบว่า มันบ่มีธูปจอดหมดล่ะ ได้แต่บ่สามสอบ ส่ำนี้เนาะ บ่ฮอดซ้ำ คันบ่ฮอด อันนั้น
หาสอบติ้ง
ส่ำนี้หั้นได้
อืม
ได้สิบห้าสอบยังไคแล้วเนาะ สิบห้าสิบแปดสอบยังว่าพอได้ทุน
พ่อแม่เฒ่าเราว่าสี่รถเราได้
สาวปลาย
ประมาณสามสิบสอบ
ฮะ
สามสิบ
ของเราอันใด
อืม แล้วสองรถป้ายมันหอดสาม
ของเราเด้อซะตัวนี้
สองรถป้าย
สองปลายน้อยๆ
ตัวกองบ่ได้เบิดเลย
โอ้โน่นนั่งคักเลยนั่งในล้อเลยเนาะ จ้ำม้ำก็สิพาไปเบิ่งห้างผัก
กูน่ะมาเลยเด้อ
โดย ห้างมัน มักอื้อแล้วก็มักบวบเนาะ มักแปบ พอมันเป็นห่มเนาะใส่มักอึมัก ถั่วมักแตงเนาะ แล้วก็สิอั่นขุดขุมมาพี่อีก ให้มันลามไป อ่ะแต่ว่า แดดเพราะว่าบดอีกล่ะ เบี้ยหนึ่งเท่าใดสิบพันเมย หึ
เบี้ย
บ่แล้วอันเป็นซองเป็นหยังเบี้ยแตง
เบี้ย
ถงบ่
ก็บ่เป็น
แบบใดซั้น
ใน ในหมักแตงในหมักอื้อเบี้ยมันก็ต้องเป็นต้น
ข้างนี่ บ่ไหม้ปานใดเราบ่ได้เจาะรูมันเนาะ นะมันซ้ำมันกับอีดาวอยู่ได้ไก่เรานะ
หือ
บักโจรนะ
จักไข่ตัวใด จักไข่อีดาวจักไข่อีดำบ่ฮู้ รอบมันน่ะบ่เห็นมันเข้าเด้อ ปล่อยให้มันเข้าไปเด้อ ปล่อยให้มันเข้าไปไข่เด้อ
โอ้ มันห้องได้ไดลูก
ไก่บักโจร
ห้อง <laughs> เห็นโนคันคือไก่
โอกโอก โอกโอกโอก
เคลียร์เคลียร์พื้นออกชุดนี้จึงจะได้เฮ็ดตูบคอกไก่เนาะ ไม้แป้นเราก็บ่มีเลย เราก็อยากปั้นนะบ่าวเขาบ่ปั้นให้ มันยังหลายบ่อนอยู่หั้นนะ
อืม
บางเทื่อเขาว่าติมัดใหญ่โพด เครื่องเขาพัดมันน้อยหั้นนะ มันได้คอยคอยปั่นคอยยัดเข้าไปมันผัดเปลืองน้ำมันได้ยินชาวเขาเว้าเมื่อวานนี่ข้อยไปหาเขา
มันหัวโพด
อืม ตูบเราก็ยังบ่ได้ม้างหมด
มันหอมมาแบบ
เออมาดู เด้ๆนี่มันน่ะ
โจดเอ้ยโจร
ก้นโยดหมดแล้วได้หั่น
อืมใช่
อยากไข่แล้วหั่นซ้ำอีกแล้วหั่นโตน
พ่อน้ำเพื่อตาย
ฮะ
อันไหน
อันใด
ใจบักโจร
ถมไปให้ฉันให้เจ้ามาออกไป
ที่ยังบักบกบักบกอยู่ละเออหวานจะบนอื่นค่ะ
กำลังปลูกผักบัวหยังเกาะเพิ่น
แดง
ผักบัวแบงต้นหอมแบง ตัดหัวเพื่อให้มันนั่นแตกออกเนาะเข้าให้มันได้ครึ่งหนึ่งก็ได้เข้าวันอาทิตย์หนึ่งก็ขึ้นแล้วนะนี่มาฮอดบ่ พอดีได้นานหนึ่งเนาะ ได้บ่นานหนึ่งเฮ้ย อยากให้มันเต็มนานเลย บ่ได้ก็ครึ่งนึง บ่เฮ็ดห่างหลาย ไอ้โน่เพิ่นก็ลิ้นอยู่พุ่นเนาะ โอ้ยมันไปเคลียร์ กองไม้ไผ่ โลเท่าไรเฮ้ยอันนี้
แปดสิบพัน
โลละร้อยกว่าบาทเนาะนี่แม่เฒ่าเพิ่นซื้อแล้วก็แบ่งเอาบ่
ข่อยนี่แหละซื้อแล้วก็แบ่งให้อีแม่
อืม ก็สิมื้อแลงนี่ก็สิได้ อ่าสวนดินนี่ให้มันแล้วเฮ็ดออกอีก ยังว่าสิได้ไปเอา นั่นขี้แกบ มันหนักโพดเมื่อวาน ใส่ก้นรถมอไซค์มา จักสองสอบก็เหลือแล้วเนาะเฮ้ย งามมาโหยน้ำมันไว้ ปลาขึ้นเด้ตัวบักใหญ่ มันหาเอาบ่ได้ พั่วแล้วค่อยคือว่าเป๊ปซี่ บ่แม่นมันลิ้นอยู่ในตู้ คือว่าหมาบ่าวจ้ำม้ำบ่แม่น ลูกข้อย <laughs> อยากมักสาลี คือสิได้ปลูกมักสาลีนำ
ซื้อกินเช้านี่หมดผักอือ
พักหนึ่ง ไก่แม่เฒ่า พอดีบ่นานหนึ่งให้
ไปจำไปที่
ขีดเอามันจึงซื่อ พู้นเล่นผู้เดียว เปิดคลิปให้พ่อก็เปิดเทื่อเดียวแล้วเลย <laughs> ยังเหลือปิดคลิปเด้ อืมพอดีเต็มนาน บาดมันขึ้นเห็นดอกว่าเจ้ากายมัน โคตรมัน มันเหี่ยอันหนึ่ง บัวน้อยบ่มีบัวใหญ่ โอเคนะมาฮอดนี้บ่าวจ้ำม้ำขอขอบบุญขอบคุณ พ่อแม่ เอฟ ซี ลุงป้าอาเนาะที่ให้เกียรติติดตามบ่าวจ้ำม้ำเบิ่งคลิปบ่าวจ้ำม้ำแต่ต้นจนจบโดยบ่ข้ามโฆษณาเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวจ้ำม้ำ และครอบครัวบ่าวจ้ำม้ำเนาะเฮ็ดคลิปออกมาให้พ่อแม่พี่น้อง ได้รับได้ชมเนาะก็ขอให้พ่อแม่ เอฟ ซี ลุงป้าอาจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บไม่คิดสิ่งใดได้สิ่งนั้น สมความมุ่งมั่นปรารถนาเนาะรวยๆเฮงๆปังๆเนาะไปไสมาไสก็ ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยเนาะมาฮอดนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอากดติดตามบ่าวจ้ำม้ำ กดไลค์กดแชร์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวจ้ำม้ำและครอบครัวบ่าวจ้ำม้ำเนาะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของบ่าวจ้ำม้ำเจอกันคลิปหน้าเนาะพ่อแม่พี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดี